ครับสวัสดีครับผมนายกฤษดา ธราวุฒินะครับ ประจำจุดศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่ของกรมประมงนะครับ ซึ่งตั้งอยู่บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์สองทับหนึ่งหมู่ที่หนึ่งตำบลวังหงส์อำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่ครับ ครับสำหรับจุดเริ่มต้นที่ผมสนใจในด้านการประมงนะครับแต่เดิมนะผม มีสวนนะครับสวนผลไม้และได้ ขุดบ่อป่าขึ้นนะครับเอาเรื่องปลาดุกนะครับซึ่ง ทางสำนักงานประมงจังหวัดแพร่นะครับก็ได้สนับสนุนพันธุ์ปลาดุกมานะครับ เพื่อส่งเสริมนะครับเพื่อ สร้างรายได้ นะครับรายได้เสริมให้กับครอบครัวนะครับ หลังจากนั้นมานะครับ ผมก็ได้มาเริ่มต้นในแนวทางของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับน้อมนำเอาพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้านะครับ โดยนำพื้นที่หนึ่งไร่ นะครับมาทำเป็น ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง นำให้ชาวบ้านนะมาศึกษา ทฤษฎีใหม่นะครับก็ได้นำชาวบ้านนะครับครับไปอบรม และได้รับความรู้ในด้านของการประมง ซึ่งในพื้นที่บ่อตรงนี้นะครับก็มีปลาหลายๆชนิดมีปลาสวายครับปลานิลปลาไหน ตะเพียนครับยี่สก ปลาบ้า ปลาหมอเทศ นะครับปลาไหลตัวนะครับที่เขาเขาเลี้ยงในบ่อนี้นะครับ ซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนอาหารจากสำนักงานประมงจังหวัดแพร่ นะครับมาสนับสนุนในการดูแลนอกจากนั้นในบ่อนี้นะครับเขาก็ยัง ใจของ อาหาร ธรรมชาติก็คือแหนแดงนะครับเขาเรื่องเลี้ยงแหนแดงนะครับก็เรา มามาให้ป่ากินอันนี้จะประหยัดรายจ่าย และอย่างนะครับเขาก็จะมีการทำปุ๋ยหมัก นะครับนำฟางมานำขี้วัวมานะครับมาทำปุ๋ยหมักนะครับก็ประหยัดประหยัดค่าใช้จ่ายเขาก็ได้ให้คำแนะนำ กับชาวบ้านนะครับหู้เรื่องต่างๆและประชาสัมพันธ์ให้ ชาวบ้านที่สนใจนะครับในเรื่องของทฤษฎีใหม่ในด้านการประมงนะครับสิ่งแรกที่ เรามีรายได้ก็คือการนำ ปลานะครับมาบริโภคในครอบครัวก็เกิดการลดรายจ่ายประชาชนที่สนใจในการหาปลานะครับโดยมาตกเบ็ดนะครับการเปิดให้ตกนี่ คันละสามร้อยบาท หลังจากนั้นก็ลดหย่อนค่าเบ็ดได้นะครับ สามารถนำปลาไปได้หรือไข่ตกได้เท่าไรเอาไปหมด รายได้เนี่ยต่างๆเนี่ยก็จะเป็นรายได้เสริมของเฮาด้วยนะครับ
เนื่องจากว่าในตัวท่านเองนะเป็นผู้นำชุมชนนะครับ มีความตั้งใจในการ ทำงานทางด้านการเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ แล้วก็เป็นจุดเรียนรู้ แล้วก็มี สถานที่มีความพร้อมนะครับ มีรางวัล ต่างๆ ที่ทางท่านกำนันเองได้ได้รับมากมายนะครับ ก็ดังข้างข้างหลังก็จะเป็นบางส่วนนะครับ เป็นประกาศนียบัตรในส่วนของรางวัลต่างๆที่ได้รับครับ
ครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่สนใจนะครับ สามารถ ติดต่อทางเฟซได้นะครับของ ศูนย์เรียนรู้หมู่บ้านต้นแบบปอการเผา นะครับ หรือว่าในเฟซของกฤษดา อินทราวุธ นะครับ หรือที่ตามเบอร์โทรได้ที่ ศูนย์ หก ห้า สี่ หนึ่ง หก สาม สาม แปด หก นะศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของบ้านวังหงส์ครับ